คู่ที่สองนะครับเราลองเปรียบเทียบ ซู สามสิบ เอส เอ็ม อี แล้วก็ เอส เอ็ม ทู นะครับจำนวน สิบสอง ลำนะครับเทียบกับ เอฟ สิบหก เอ บี อี เอ็ม แอล ยู นะครับจำนวน สิบแปด ลำ ซึ่งคู่นี้เนี่ยเมื่อดูแล้วเนี่ยอาจจะคิดว่า ซู สามสิบ เนี่ยน่าจะมีขีดความสามารถมากกว่าหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อพิจารณาถึง avionics นะครับแล้วก็ขีดความสามารถในการใช้อาวุธเนี่ย เอฟ สิบหก เนี่ยก็น่าจะมีขีดความสามารถสูงกว่าในระดับหนึ่งนะครับแต่ก็ไม่ได้มากแล้วก็ไม่ได้ห่างกันเกินไปนักรวมถึงเมื่อต้องพิจารณาว่ามีซู สามสิบ อยู่แค่ สิบสอง ลำแต่ว่า เอฟ สิบหก เอ็ม แอล ยู เนี่ยมี สิบแปด ลำเรื่องปัจจัยเรื่องจำนวนเนี่ยก็มีผลในกรณีนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม คู่ที่สามนะครับเราลองเทียบ มิก ยี่สิบเก้า เอส อี แล้วก็ เอส เอ็ม จำนวน สิบหก ลำนะครับของกองทัพอากาศพม่าเนี่ยเทียบได้กับกองทัพอากาศไทยนะครับก็คือ เอ่อ เอฟ ห้า ที เอช จำนวน สิบสี่ ลำนั่นเองนะครับผมโดยในกรณีเนี่ย เอฟ ห้า นะครับค่อนข้างเสียเปรียบโดยเฉพาะถ้าเป็นฝ่ายรุกนะครับเพราะว่ามีพิสัยทำการที่สั้นกว่าแล้วก็บรรทุกอาวุธได้น้อยกว่าอีกอย่างอีกทั้งนะครับจรวดพิสัยไกลนะครับของ เอฟ ห้า ที เอช เนี่ยยังมีพิสัยสั้นกว่านะครับผมเพราะว่า ไอ Derby เนี่ยมีพิสัยการยิงที่ เจ็ดสิบ กิโลเมตรนะครับแต่ว่าเอ่อ อาร์ เจ็ดสิบเจ็ด ของพม่านะครับมีพิสัยการยิงราวๆร้อย ร้อยกิโลเมตรนะครับผมซึ่งก็ถือว่า จรวดพิสัยไกลเนี่ยของ เอฟ ห้า ค่อนข้างเสียเปรียบในการรบทางอากาศแต่ว่าก็จะใช้วิธีสร้างความได้เปรียบขึ้นมาโดยการที่ เอฟ ห้า เนี่ยมี อาร์ ซี เอส หรือว่าภาคตัดขวางเรดาร์เนี่ยเล็กกว่าก็น่าจะทำให้ช่วยลดความเสียเปรียบตรงนี้ลงมาได้ในระดับหนึ่งนะครับผม คู่ที่สี่นะครับเราลองเทียบ มิก ยี่สิบเก้า บี แล้วก็ ยู บี นะครับจำนวน สิบห้า ลำของกองทัพอากาศพม่าเนี่ยเทียบกับ เอฟ สิบหก เอ บี เอ ดี เอฟ จำนวน สิบสาม ลำของกองทัพอากาศไทยนะครับ กองทัพอากาศไทยเนี่ยกำลังเตรียมปลดประจำการ เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ ลงนะครับซึ่งถ้าปลดประจำการไปเนี่ยก็น่าจะเสียเปรียบค่อนข้างมากเนื่องจากจำนวนเครื่องบินที่ยิงจรวดอากาศสู่อากาศพิสัยกลางเนี่ยก็จะ ลดลงค่อนข้างมากแต่ถ้ายังไม่ปลดประจำการนะครับก็ เอฟ สิบหก เอ ดี เอฟ ก็ยังพอที่จะเทียบเคียงได้กับ มิก ยี่สิบเก้า บี แล้วก็ ยู บี ได้ครับผม คู่ที่ห้านะครับถ้ายังไม่ปลดประจำการนะครับเราลองเทียบ เอ ห้า จำนวน ยี่สิบเอ็ด ลำนะครับของกองทัพอากาศพม่าเนี่ยเทียบได้กับกองทัพอากาศไทยก็คือ เอฟ สิบหก เอ บี โอ ซี ยู ครับจำนวน สิบเจ็ด ลำ สาเหตุที่เทียบกันตรงนี้นะครับเพราะว่า เอฟ สิบหก เอ บี โอ ซี ยู ของเราเนี่ยไม่มีขีดความสามารถในการใช้อาวุธอากาศสู่อากาศพิสัยกลางนะครับหรือว่าไม่มีขีดความสามารถในการใช้ แอมแรม นั่นเองถ้าเทียบในกรณีนี้เนี่ยเออ เอฟ สิบหก เอ บี โอ ซี ยู เนี่ยก็จะได้เปรียบกว่าค่อนข้างมากนะครับเพราะว่าเป็นเครื่องบินขับไล่ที่มีเรดาร์แตกต่างจาก เอฟ ห้า แตกต่างจาก เอ ห้า นะครับที่เป็นเครื่องบินโจมตีนะครับไม่มีเรดาร์ขีดความสามารถในการทำการรบอากาศสู่อากาศนะครับจึงต่ำกว่าค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับตอนนี้การเปรียบเทียบในคู่นี้เนี่ย เอฟ สิบหก เอ บี โอ ซี ยู เนี่ยได้เปรียบกว่ามากค่อนข้างกินขาดเลยทีเดียว สำหรับคู่ที่หกนะครับลองเปรียบเทียบยักษ์หนึ่งสามศูนย์ของกองทัพอากาศพม่านะครับก็